สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเล่นสล็อตตัวใหม่นะครับของค่าย Space Gaming นะ พอดีผมเพิ่งเห็นเลยมันเพิ่งขึ้นมาตอนนี้เป็นลายโบนัสคือ double reel อันนี้คืออะไรแจ็คพอตชนะและได้โบนัสมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวผมลองไล่ดูใหม่ก่อน โอเค บวก6ซินิเกอร์ nickel cash เครดิต30ติด50เราต้องเครดิต50ดิจัดไป นี่ฮะทุนผมอยู่500นะครับตอนนี้เข้ามาเหมือนกับเล่นสล็อตตัวอื่นนั่นแหละผมจะเลือกที่ bet อยู่ที่40เลยดีกว่า นี่เครดิตด้านบนมาเรียงเลยเนี่ย50ผมเอาสูงสุดเลย scatter เป็นหีบมังกรมี mega cash เป็นอะไรสีฟ้าๆไม่รู้แล้วก็มี อะไรเนี่ยรายการจ่าย โอ้โหมีตัวแตกเยอะมากเลยฮะตอนนี้นี่ครับไล่กันไปเลยนะฮะ รายการจ่ายโอเค งงๆดูของจริงเลยดีกว่าซัดเลย50รอบไป เอ้ยเปิดมาก็เข้าเลยเว้ย เดี๋ยวมาดูเวลามันแตกอะไรเป็นยังไงนะครับสำหรับสล็อตตัวนี้ แล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะฮะ add ไปสมัครกันได้เลยนะฮะผมทิ้งไลน์ add ไว้แล้วเฮ้ย scatter เข้าว่ะ เข้าเปล่าวะ ไม้เสียวแล้วเลี้ยวกลับ โอเคยังปั่นกำไรกันอยู่นะฮะรอบนี้ ปั๊บ เอาว่า มาเปิดซิงกันหน่อยมาเปิดซิงกันหน่อยสล็อตตัวนี้ ต้องเข้าแล้วปะ ไม่เข้าอีก มีใครอยากให้ลองเล่นสล็อตตัวไหนแบบว่ายังไงแบบไม่กล้าเล่นไง ให้ผมเล่นแทนได้นะฮะลองแบบว่าเข้ามาเดี๋ยวผมลองปั่นให้ดูว่าเฮ้ยมันแตกดีเปล่าสล็อตตัวนี้เป็นยังไงสวยหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะค่ายไหน คอมเมนต์กันได้นะครับ เข้ามาครับ อะไรครับอะไร scatter scatter ว่ะ มังกรมาว่ะ scatter ว่ะ ได้8 free spin นะฮะ ฟรี8รอบ ว้าวอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย double reel โอเคยังไงต่อ เข้าไปเลย320 400เอาว่า500 500เออ ได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ600ได้ free spin อีก3เอาว่าเอาว่า เอาว่า เกินเป้าละเกินเป้าละเกินเป้าละ ยังหมุนได้อีก6ทีอันนั้นไม่เกี่ยวเหรอโอ้โหยังได้หมุนฟรี6ทีอ่ะ มาดิ บวกยับยับ มาเป็นแผง พันกว่าเข้าไปแล้ว ตัวอะไรกบเหรอ โอ้โหอสุรกายสีม่วง เอาว่าน้องฟีนิกซ์ก็มา อะไรครับเนี่ยมังกือ เอาว่า มังกรเข้า mega cash double reel เอาได้บวกเหรียญเพิ่ม อันนี้คือไม่เกี่ยวกับปั่นฟรีใช่ไหม ยังไงต่ออ๋อต้องกดมา เอาไป อันนี้คือบวกเพิ่มบวกเพิ่มบวกเพิ่มนอกจาก free spin แล้วเข้าโบนัสได้อีกรอบนึงก็คือบวกเพิ่มเข้าไปอีก เอาไว้ดี อะไร อันไหน อันกลาง โอ้ยเลือกขวาได้อีก3ได้ free spin บวกเพิ่มไปอีกไม่เป็นไร800แล้ว ไม่เป็นไร ยังไงต่ออ๋อ เอาว่า 2,000 กว่าเอาว่า โอเคครับผมได้กำไรมาแล้วยังไงสล็อตตัวนี้ผมขอจบไว้แค่นี้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่สล็อตตัวใหม่ๆตัวหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูใหม่บ๊ายบายครับสำหรับสล็อตตัวนี้
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.